การอยู่ตัวคนเดียวอย่างแข็งแกร่งในสังคมปัจจุบัน ในโลกที่เชื่อมโยงกันอย่างต่อเนื่อง ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และการสื่อสารดิจิทัล แนวคิดเรื่องการอยู่ตัวคนเดียว อาจฟังดูขัดแย้ง หรือแม้แต่ถูกมองในแง่ลบ แต่ในความเป็นจริง การเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวอย่างแข็งแกร่ง หรือ strong solitude ไม่ใช่เรื่องของการถูกตัดขาดจากสังคม แต่คือการค้นพบความพึ่งพาตนเอง ความสงบภายใน และการเติบโตส่วนบุคคล
การอยู่คนเดียวไม่เท่ากับการถูกทอดทิ้งหรือความเหงา ความเหงาเป็นความรู้สึกเชิงลบ ที่เกิดจากการขาดการเชื่อมต่อทางสังคมที่พึงพอใจ ในขณะที่การอยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพ คือสภาวะที่เราเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง ใช้เวลานั้นในการทำความเข้าใจตนเอง พัฒนาทักษะ และเติมพลังใจ เป็นการใช้เวลาอย่างมีจุดมุ่งหมายเพื่อการเติบโต ไม่ใช่การหลบหนีจากโลกภายนอก การพัฒนาความสามารถในการอยู่คนเดียวอย่างแข็งแกร่ง อาศัยเสาหลักสำคัญหลายประการ 1. การรู้จักตนเองอย่างลึกซึ้ง self awareness เมื่อเราอยู่คนเดียว เรามีโอกาสที่จะได้ฟังเสียงความคิดและความรู้สึกของตนเองอย่างแท้จริง ปราศจากเสียงรบกวน หรืออิทธิพลจากผู้อื่น เวลานี้ช่วยให้เราเข้าใจค่านิยม ความต้องการ และจุดมุ่งหมายในชีวิต ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการตัดสินใจที่สอดคล้องกับตัวตนของเรา 2. การพึ่งพาตนเอง self reliance การใช้ชีวิตโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการยอมรับ หรือการสนับสนุนจากผู้อื่นตลอดเวลา ช่วยสร้างความมั่นใจในตนเอง เราเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหา ตัดสินใจ และรับผิดชอบชีวิตของตนเองได้มากขึ้น ความสามารถนี้ทำให้เรายืนหยัดได้ด้วยตัวเองในทุกสถานการณ์ 3. การสร้างขอบเขตที่ชัดเจน setting boundaries คนที่มีความสุขกับการอยู่คนเดียวมักจะรู้คุณค่าของเวลาส่วนตัว และสามารถสร้างขอบเขตที่ชัดเจนกับผู้อื่นได้ พวกเขาให้ความสำคัญกับการดูแลตนเอง self care และไม่ปล่อยให้ความต้องการทางสังคมเข้ามารบกวนพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไป 4. คุณภาพความสัมพันธ์ Quality Relationships Paradox ที่น่าสนใจคือ ยิ่งเราสามารถอยู่คนเดียวได้ดีเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นมากขึ้นเท่านั้น เพราะเมื่อเราไม่ต้องการคนอื่นเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่า เราจะเลือกสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ และมีความหมายอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เพื่อหนีความเหงา การอยู่ตัวคนเดียวอย่างแข็งแกร่ง คือทักษะชีวิตที่ทรงพลังในสังคมยุคใหม่ เป็นการลงทุนในตัวเองที่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของความสงบ ความมั่นใจ และอิสรภาพทางอารมณ์ เมื่อเราสามารถมีความสุขกับพื้นที่ส่วนตัว และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองได้ เราก็จะพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในโลกภายนอก และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพอย่างแท้จริง ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากการมีคนอยู่รอบกายตลอดเวลา แต่วัดจากความสามารถในการยืนหยัดอย่างมั่นคงได้ด้วยตัวเราเอง